เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่าง ราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เช้าวันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะ ถ้วยกาแฟ แก้วกาแฟ แก้วเขาแตก <laughs> นะ วันนี้ไปหาแก้วใหม่มา วางไว้แล้วหลานทำแตก <laughs> หลานไปรื้อหาของแล้วทำแตก ช่วงนี้นะครับ ราคาวัวนะครับ ราคาวัว ไซส์เล็ก ไซส์เล็กมาก ไซส์เล็กกับไซส์เล็กมากนะครับ ราคาคงที่นะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง 115 บวก 120 125 นะครับ 115 บวก 120 125 ไซส์เด็กๆเลยก็ นะครับ 2,000 กว่าบาท ไซส์รุ่นอนุบาลนะครับ ไซส์รุ่นจุกนมนะครับ ไซส์ขวดนม 2,000 3,000 2,000 3,000 นะครับ ไซส์ 115 บวก ครับ ขาละพันครับ 3,000 4,000 5,000 นะครับ ไซส์ 125 บวกก็นะครับ 6,000 5,000 6,000 ไซส์ 125 บวก ไซส์ 125 บวก 125 บวก 130 135 ไซส์ขนาดกลางนะครับ ไซส์ขนาดเล็กขึ้นไปถึงขนาดกลางนะครับ ราคานะครับ 7,000 6,000 7,000 8,000 ครับ ตัวผู้ก็มีเบียดขึ้นไปได้นะครับ 12,000 นะครับ ไซส์ 130 135 ตัวบางๆนะครับ ตัวบางๆ หนุ่มน้อยสาวน้อยตัวบางๆนะครับ สูง 135 ล่าสุดมีการซื้อขายตั้งแต่ 8,000 ครับ 8,000 นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ก็ 12,000 นะครับ 12,000 นะครับ มีการซื้อขายกันจริงที่ ตลาดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเมื่อวานนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ลอยเนื้อนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงก็เริ่มต้นตั้งแต่ 7,000 ขึ้นไปนะครับ มีเริ่มต้น 7,000 นะครับ สูง135 130 135นะครับ140 145 150ก็ขึ้นหลักหมื่นได้นะครับขึ้นหลักหมื่นได้ รอยเนื้อนะครับ วัวเนื้อ ไซส์145 140 145มีเนื้อมีหนังก็14,000 14,000นะครับ 13,000 14,000นะครับ ตกจาก 18,000นะครับเหลือ 14,000ไซส์ 18,000ไซส์ 18,000 20,000ครับวัวเนื้อไซส์ 18,000 20,000นะครับตอนนี้เหลือ 14,000นะครับ ตกลงมาอีกนะครับ 14,000นะครับถ้าหนาหน่อยก็ 16,000นะครับ 14,000 16,000นะครับ ยังตึงนะครับตึงมาก 14,000 16,000ก็ยังขายยากนะครับ กำลังซื้อนะครับ ตอนนี้กำลังซื้อสภาพคล่องนะครับอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ ไซส์กลางนะครับไซส์กลางกับไซส์เล็กนะครับยอดขายสูงสุดยังอยู่ที่ไซส์ประมาณ 8,000 นะครับ 6,000 7,000 8,000 นะครับ กำลังซื้อสูงสุดนะครับนายทุนนะครับซื้อนะครับซื้อส่วนใหญ่นะครับ เน้นว่าส่วนใหญ่นะครับ ไซส์140 145ก็ยังขายดีอยู่นะครับขายดี แต่ตกนะครับตกอันดับลงมานะครับขายดีอยู่ได้ขายนะครับได้ขายนะครับ แต่ส่วนมากราคา 14,000 15,000 16,000นะครับ 14,000 15,000 16,000นะครับตกจาก 18,000นะครับลงมาเหลือ 14,000นะครับ 13,000 14,000ครับ ไซส์ใหญ่สุดก็ ยัง นะครับ ตึงนะครับยอดขายน้อยครับ เลย 20,000 ไปขายยากนะครับ เลย 20,000 ไปขายยากช่วงนี้นะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการ เก็งกำไรระยะสั้นนะครับซื้อมาขายไปหรือเหยียบเชือก จับเชือกเหยียบเชือกนะครับ ไม่อยากเสี่ยงกับการ จูงวัวจูงกระบือกลับบ้านนะครับ ต้องการจับที่สนามขายที่สนามก็ เน้นรอยเล็กนะครับรอยเล็กไว้นะครับ ไซส์ประมาณ 7,000 8,000 นะครับสภาพคล่อง มีสภาพคล่อง นะครับ ไซส์หลักไซส์หมื่นขึ้นหมื่นนะครับเลยหมื่นขึ้นไปอาจจะต้องจูงกลับบ้านนะครับ อาจจะต้องติดรถกลับบ้านครับติดมือนะครับ ครับ ใครมีไซส์ใหญ่ก็ยังทำกำไรได้อยู่นะครับไซส์ใหญ่ก็ยังทำกำไรได้อยู่นะครับ ไซส์ใหญ่สุดตอนนี้มีขาย 22,000 24,000 นะครับ ไซส์ใหญ่สุดที่มีการซื้อขายล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับ ไซส์ใหญ่สุดมีการซื้อขายล่าสุดประมาณนะ สูงประมาณ150ใหญ่ๆ นะ ใหญ่ๆนะครับ ราคาตกจากหลัก3นะครับเหลือ 20,000 22,000 20,000 นะครับ 22,000 24,000 25,000 นะครับ 22,000 24,000 25,000 ตกจาก 35,000 นะครับเป็นไซส์ 35,000 นะ ไซส์ 35,000 38,000 นะครับ 40,000 ตกลงมานะครับไซส์ใหญ่สุดตอนนี้มีการซื้อขายล่าสุดกันจริงนะครับ ที่ตลาดนะครับ ประมาณ 22,000 24,000 บางท่านก็บอกว่าโอ้ยราคาแบบนี้เอามาขายให้หน่อยผมไม่ขาย อยากได้ไปซื้อเองที่ตลาดนะครับ ครับ อยากได้ไปซื้อเองที่ตลาดนะครับ นะ สำหรับ ราคา วัวนะครับแอดมินก็ สรุปให้เท่านี้นะครับ ก็ ซื้อขายก็ระมัดระวังทำธุรกิจก็ระมัดระวังครับช่วงนี้ สภาพคล่องนะครับราคากำลังผันผวนนะครับ ราคากำลังผันผวนนะครับ ซื้อ <coughs> ก็ระวังขาดทุนนะครับ วิจารณญาณนะต่อให้สุดๆนะครับ